สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พาทุกท่าน มาเดินตลาดนัด คลองถมชนแดนนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม ไปกันเลยครับ นี่ ผมจะพาไปร้านประจำนะครับ
ร้านปลาหมึกแซ่บๆครับ นี่เลยครับ
หมึกย่างน้ำจิ้มรสเด็ดครับ
ปลาหมึกย่างรสเด็ด
เอาสองไม้ครับ นี่ นี่ไม้เท่าไหร่ครับ สิบบาทเอาเอานี่ไม้นึงครับ ครับโอเคครับ
นี่ครับ ของอร่อยอร่อยครับนี่น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับร้านนี้ แวะมาอุดหนุนกันได้ครับ
พาไปชมอีกร้านนึงครับ กับร้านไส้กรอก
นี่เลยครับ ไส้กรอกร้านอร่อยอร่อยครับนี่ครับ แซ่บครับไส้กรอกร้านนี้ครับ แวะมาอุดหนุนกันได้ครับ
อ้าวรถกลับมาใส่พ่อครับ จิ้มจิ้มแซ่บๆ อ๋อ นี่ครับ
พี่ต้อมได้อะไรกินอ่ะ
ได้แล้วสามไม้
เอาเอาแค่นี้
นี่ครับ ชนแดนบ้านเราครับ ชนแดนบ้านเราครับ
นี่เลยครับไส้กรอกร้อนๆครับอร่อยอร่อยครับตอนนี้ ของกุ่นจากเตา
อืมอร่อยครับ หม่าล่าอร่อยอร่อยครับ ขอบคุณครับ เอ๊ เท่าไหร่นะ
หกสิบ
ครับ ขอบคุณครับ
สาว
สั่งสั่ง อันนี้แกงปลาครับ แกงขิง
โตไวเนาะ
น่ากินนะ
สวัสดีค่ะ พ่อนี่บังคับจังเลยเนาะ ป้าอย่างเดียวเหรอ
ลง YouTube นะเนี่ย งานสาวสวัสดีลุงบอมก่อนนู่นลุงบอมอ่ะครับสวัสดีครับ โตเป็นหนุ่ม
นี่เลยครับร้านอร่อยครับผม รสเด็ดสุดๆเลยครับร้านนี้ ขายดีมากๆเลยครับ
ได้กระดูกด้วย ร้อยห้าสิบครับ มีครับขาหมูมีครับ
กำลังโปรโมทให้อยู่ครับ นี่ครับสามสิบเจ็ดบาท ลูกใหญ่ครับวันนี้ เอาสิบฟองครับ สิบเอ็ดใบสี่สิบบาทครับ ลูกใหญ่ครับ
แข่งละร้อยไหน
ร้านนี้ลูกใหญ่ครับ ซื้อประจำครับ
เป็นสี่สิบบาท
น้ำพริกน้ำพริก เอาเอาเนี้ยครับ เอาแกงหอยถุงนึงครับ จัดมาเลย
นี่แหละครับร้านนี้ก็อร่อยครับ แกงอร่อยทุกอย่างครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ ลากันไปก่อนนะครับ มากินหอยด้วยกันครับ สวัสดีครับ